ครับ สวัสดีครับ ผมมอสจาก MOTTO Creator Channel นะครับ คลิปวิดีโอดูดวงนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงานไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าใครบอกเป็นทีมงานผมเป็นลูกศิษย์ผมอย่าไปเชื่อเขานะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อคนง่ายอย่าโอนไวอย่าใจอ่อนและอย่าโอนเงินให้ใครนะครับเอาล่ะมาเข้าเรื่องการดูดวงกันคลิปวิดีโอดูดวงคลิปนี้เป็นการดูดวงรายสัปดาห์นี้ของคุณราศีพฤษภนะครับการแบ่งราศีของเราแบ่งตามแนวทางตะวันตกนะครับแต่ถ้าคุณสะดวกจะดูเป็นราศีไทยหรือทราบเวลาเกิดจะดูเป็นลัคนาควบคู่ไปด้วยก็ได้เช่นกันนะครับทุกอย่างยืดหยุ่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับเอาล่ะมาเข้าเรื่องกันเราจะทำนายกันด้วยการเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ตามแนวทางสากลนะครับผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะและการเสี่ยงทายนี้เป็นการพยากรณ์อนาคตพยากรณ์สิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นทำนายสิ่งที่ยังไม่เกิดเรามาลุ้นไปด้วยกันว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างไรหรือไม่อย่างไรนะครับ นี่คือเสน่ห์ของการพยากรณ์นะครับเอาล่ะ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ทำนายเสี่ยงทายให้คุณราศีพฤษภนะครับดวงชะตาคุณสัปดาห์นี้เป็นต้นไปจะเป็นอย่างไรคุณราศีพฤษภคุณได้ไพ่ โอ้โห10ถ้วย Ten of Cups ใบแรกมาก็ครอบครัวสุขสันต์เลย10ถ้วยใบนี้ทำนายได้หลายอย่างตามตำราสากลว่าไว้เมื่อใดที่ไพ่10ถ้วย Ten of Cups ปรากฏเมื่อนั้นหมายถึงครอบครัวสุขสันต์ครอบครัวสุขสันต์หมายถึงครอบครัวใดได้บ้างก็ครอบครัวโดยกำเนิดพ่อแม่พี่น้องหรือครอบครัวที่สร้างขึ้นเองเช่นสามีภรรยาบุตรหลานบริวารแบบนี้และความหมายดีอีกอย่างหนึ่งของคุณคนโสดนะถ้าคุณคนโสดที่อยากมีคู่คุณมีโอกาสเจอคนที่คู่ควรเจอคนที่เหมาะสมจะมาเป็นคู่ครองแบบนี้จีบใครอยู่มีโอกาสจีบติดหรือแม้แต่ถูกมีใครมาจีบก็เขาก็จีบคุณติดอะไรแบบนี้เช่นกันนะครับเรียกว่ามีโอกาสสมหวังในความรักมีโอกาสพัฒนาจากเพื่อนเลื่อนสู่แฟนพัฒนาจากแฟนสู่คู่ครองอะไรแบบนี้แม้แต่คุณคนโสดที่ยังไม่ได้คิดจะมีคู่นะคนโสดที่ไม่ได้คิดจะมีคู่ก็จะได้เพื่อนที่ดีมากๆราวกับเป็นครอบครัวเดียวกันแบบนี้ก็ได้เช่นกันอะไรก็แล้วแต่จะมีข่าวดีข่าวมงคลเกิดขึ้นในครอบครัวของคุณไม่มากก็น้อยนะครับดีงามและธาตุน้ำก็เด่นนะความเป็นธาตุน้ำก็เด่นคุณมีโอกาสเกี่ยวข้องกับคนธาตุน้ำลองมองดูรอบๆตัวนะครับมีคนธาตุน้ำหรือไม่ถ้ารู้วันเกิดเขานะ ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสเรื่องธาตุเรื่องราศีนะครับ คนแวดล้อมเป็นเพียงองค์ประกอบ หลักๆก็อยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละนะครับนะ ดวงชะตาเรากำหนดชีวิตเราเองส่วนหนึ่งดวงชะตาส่วนหนึ่งหลายๆองค์ประกอบหลอมรวมเป็นชีวิตที่ดี โอ้เด็กถือถ้วยธาตุน้ำอีกแล้วโอ้มีโอกาสเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยนะเป็นไปได้ถ้าเชื่อมโยงกับใบเมื่อกี้10ถ้วยกับเด็กถือถ้วยคนโสดมีโอกาสได้คบเด็กได้เจอคนอายุน้อยกว่าแบบนี้เข้ามาการคบเด็กไม่ได้แปลว่าจะต้องมีแฟนเด็กเสมอไปหมายความว่าคุณอาจจะได้บริวารได้คนอายุน้อยกว่าเข้ามาเกี่ยวข้องได้ร่วมงานกันหรือแม้แต่ได้เป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันแบบนี้ก็ได้ การจะพัฒนาเป็นคนรักคู่ครองหรือไม่อยู่ที่คุณตัดสินใจร่วมกันเลยนะครับนะแม้ดวงชะตามาเป็นแบบนี้แต่หลายคนที่ยังไม่ได้อยากมีคู่คุณจะมีเพื่อนที่ดีเป็นอย่างมากส่วนคนที่อยากมีคู่ก็มีลุ้นนะครับ แล้วก็ อะไรต่อไปอะไรต่อไปมาลุ้นกันคุณราศีพฤษภ โอ้โห Devil มาได้คู่นะหรือคุณอยากได้สิ่งของอะไรบางอย่างผมจะทำนายเป็น2แนวทางนะอย่างแรกถ้าคุณกำลังโหยหาความรักความเมตตาอยากมีคู่อยากมีความสัมพันธ์บางอย่างกับใครคุณมีโอกาสได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใครบางคนนะครับนะแต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะครับอย่าลืมว่าแม้จะเป็นคำทำนายที่ดีราศีเดียวกันแต่แต่ละคนมีวาสนามาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็มีโอกาสจะแตกต่างกันออกไปความหมายที่1 Devil คือคุณจะมีความอิ่มหนำสำราญทางโลกทางธรรมมีโอกาสมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใครบางคนที่คุณหมายตาเอาไว้หรือเข้ามาจีบคุณและความหมายที่2ถ้าไม่ได้ตีความด้านความสัมพันธ์แปลว่าใบนี้คุณจะมีความอิ่มหนำสำราญทางโลกทางวัตถุ มีความอยากได้สิ่งของบางอย่างอยากซื้อของขวัญให้ตัวเองอยากซื้อของชิ้นใหญ่เข้าบ้านอะไรแบบนี้ซึ่งคุณมีโอกาสได้ตามที่หวังนะครับช่วงเวลานี้คุณอยากได้อะไรคุณมักจะได้ตามที่หวังไม่ว่าจะเป็นจากการซื้อหามาเองหรือมีคนนำมาฝากให้ก็แบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่ Devil ออกมาเป็นไพ่ไม่ดีมีร้ายเตือนนิดเดียวในทางที่ดีคือความอิ่มเอมแต่ในทางที่ต้องเตือนกันคือระวังจะลุ่มหลงมัวเมานะสนุกได้แต่พอควรนะครับแต่อย่าเผลอลุ่มหลงมัวเมานะ Devil เขาเป็นไพ่ไม่ดีมีร้ายแล้วก็ โอ้9ไม้เท้า Nine of Wands ช่วงเวลานี้คุณกำลังคิดหนักเรื่องงานอยู่หรือไม่หรือมีภาระหนักทำโปรเจกต์สำคัญได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญอยู่หรือเปล่าถ้าคุณกำลังทำภารกิจสำคัญอยู่ช่วงนี้ขอให้มั่นใจเลยว่าคุณจะผ่านไปได้นะครับดวงชะตาแบบนี้มีโชคเปิดมาใบแรก10ถ้วยก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าจะมีข่าวดีข่าวมงคลเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องรับบทหนักในเรื่องบางเรื่องไม่ว่าจะเป็นบทบาทในหน้าที่ การเป็นหัวหน้าครอบครัวของบางท่านการเป็นเสาหลักครอบครัวหรือแม้แต่การเป็นหัวหน้าทีมอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นภาระหนักช่วงนี้อาจทำให้คุณหนักอกหนักใจได้บ้างแต่ไม่ต้องกลัวคุณจะผ่านไปได้นะครับเหนื่อยแล้วคุ้มแน่นอน แล้วก็อะไรต่อไปคุณราศีพฤษภ คุณราศีพฤษภ โอ้โหสบายใจได้ราชาดาบ King of Swords ถ้าคุณกำลังรับผิดชอบโครงการใหญ่ทำงานสำคัญอยู่ขอให้รู้ไว้เลยว่าผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนผู้ใหญ่ไว้วางใจคุณผู้ใหญ่เมตตาคุณเป็นอย่างมากเพราะคุณมีความสามารถคุณถึงได้รับการมอบหมายให้ทำงานสำคัญนะครับอย่าไปคิดว่าอะไรก็ฉันไม่ใช่นะครับเป็นเพราะคุณมีความสามารถใครๆก็ไว้ใจคุณประมาณนี้และผู้ใหญ่ก็ไว้ใจคุณด้วยมีข้อควรระวังเล็กน้อยนิดเดียวคืออย่าทำให้ผู้ใหญ่โกรธนะอย่าไปขัดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ ให้อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้แล้วจะดีเองทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ ประมาณนี้มีโอกาสเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ในทุกรูปแบบนะ ผู้ใหญ่เมตตาเจ้านายเมตตาเจอลูกค้า VIP อะไรแบบนี้เป็นไปได้ แล้วก็ เด็กถือดาบเป็นตัวตนนะความเป็นตัวตนของคุณ ราชาดาบเด็กถือดาบดังที่กล่าวไปเมื่อกี้นะผู้ใหญ่เมตตาแต่ขอให้ระวังนิดเดียวเรื่องการกระทบกระทั่งหรือการขัดใจกันในเรื่องไม่เป็นเรื่องบางทีผู้ใหญ่มีความเห็นแบบนี้คุณอาจจะมีความเห็นต่างขอให้คุยกันดีๆนะครับการยืนหยัดในตัวตนเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าดื้อเกินไปอาจจะโดนลงโทษได้อะไรแบบนี้อันนี้ก็ต้องเตือนตรงๆตามหน้าไพ่นะครับแต่ไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าดูทรงแล้ว ความเป็นราชาดาบกับเด็กดาบเนี่ยต่อให้จะมีความขัดแย้งทางความคิดกันบ้างแต่จะใช้เหตุผลคุยกัน ใช้เหตุผลคุยกันเป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะทุกอย่างก็จะราบรื่นไปได้เองโดยลำดับนะ คุณมีโอกาสเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ชัดเจน แล้วก็ <laughs> The Lovers เป็นที่รัก มาละไพ่ที่รักเป็นที่รักของมวลมนุษย์ เอาเท่าที่สัมผัสได้คือเป็นที่รักของมวลมนุษย์ส่วนในทางความเชื่อที่สัมผัสไม่ได้ก็เป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเทพเทวดาคุ้มครองแบบนี้ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่าคุณมีดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่เมตตานะคุณเป็นคนที่ชัดเจนในตัวเอง ด้วยเหตุเนี่ยคุณจึงเป็นที่รักของใครต่อใครผู้คนชื่นชอบคุณเพราะคุณเป็นตัวของตัวเองคุณมีความสามารถและคุณก็ไม่ได้แข็งกระด้างเกินไปคุณเป็นคนที่วางตัวดีนะครับอันนี้คือความหมายในทางทั่วไปชีวิตการงานการเข้าสังคมแต่ถ้าจะให้เจาะลึกลงไปอีกนิดกับไพ่ The Lover ซึ่งวันนี้ใบแรกมี10ถ้วยนะครับก็ตีความได้ว่าคุณจะเป็นที่รักของใครบางคนหรือหลายคนมีคนหมายปองคุณอยู่ก็ได้เช่นกันหรือถ้าคุณไปหมายปองใครคุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษช่วงนี้นะวาจาพารวยวาจาพาโชคดีจีบใครก็ติดพูดจาเป็นเงินเป็นทองทำงานอะไรก็เรียกว่าเจรจาพาโชคนะครับใช้เสน่ห์ของคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุดช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านความรักความสัมพันธ์การงานการเงินหรือแม้แต่ชีวิตส่วนตัววาจาเรียกทรัพย์วาจาเรียกโชควาจามีเสน่ห์พูดจาดีมีเสน่ห์มากช่วงนี้ เมตตามหานิยมกันเลยทีเดียว นะแล้วก็มีโอกาสเกี่ยวข้องกับคนราศีเมถุนนะครับ คนแวดล้อมลองไปดูสิครับมีใครที่เป็นราศีเมถุนไหมนะ มีโอกาสนำโชคดีมาให้คุณนะครับแล้วก็โอ้โห The Emperor ผู้ใหญ่มาอีกแล้ววันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่โดดเด่นมากคุณมีโอกาสได้จับงานใหญ่นะเนี่ย The Emperor และยังเป็นตัวแทนของคนราศีเมษ มีโอกาสที่คุณจะได้รับโชคดีจากคนราศีเมษที่แวดล้อมตัวคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานหรือใครก็แล้วแต่แต่มีแนวโน้มว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่สามารถให้คุณให้โทษกับคุณได้เพราะฉะนั้นดังกล่าวไปแล้วว่าวางตัวให้ดีอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะครับคุณเป็นคนมีความสามารถแต่บางทีคุณมีจุดยืนที่ชัดเจนไปสักนิดหนึ่งอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ได้อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้แล้วจะดีแต่ใบนี้ก็ทำนายเพิ่มเติมได้อีกอย่างนะว่าคุณกำลังมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อและตามตำราสากลว่าไว้ The Emperor ปรากฏออกมา การได้รับโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงที่คุณเคารพนับถืออยู่มีโอกาสให้โชคคุณนะครับมีโอกาสได้รับโชคใหญ่แล้วก็ คุณพฤษภดวงคุณไม่ธรรมดาวันนี้แล้วก็ โอ้โหสบายใจละ8ไม้เท้า Eight of Wands ชีวิตที่พุ่งทะยานราวกับไม้เท้าทั้ง8ตามหน้าไพ่ไพ่ทาโร่สากลทำนายกันตรงๆตามภาพสื่อสารด้วยภาพ8ไม้เท้าที่พุ่งทะยานขนาดนี้บ่งบอกชัดเจนถึงตัวตนคุณว่าคุณจะมีโอกาสก้าวหน้าอย่างสูงสุดการพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วก้าวหน้าเร็วมากการที่คุณเป็นคนมีความสามารถมีจุดยืนชัดเจนและยังวางตัวดีมีเสน่ห์มีเมตตามหานิยมดังกล่าวทำให้คุณก้าวหน้าไวก้าวหน้าเร็วนะครับนะหยิบจับอะไรก็ขอให้ยึดมั่นในความถูกต้องคุณจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็วและจะมีโชคดีเข้ามาหาคุณด้วยทำนายได้2อย่างอย่างแรกคือความขยันขันแข็งของคุณนำความสำเร็จมาให้อย่างที่2ดวงคุณดีโชคดีกำลังพุ่งเข้ามาหาคุณโอเค เดี๋ยวมาดูใบสรุปกันสักหนึ่งใบนะครับสำหรับคุณราศีพฤษภว่าช่วงเวลานี้สัปดาห์นี้ดวงคุณราศีพฤษภจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นอย่างไรต่อไป ขอใบสรุปหนึ่งใบนะครับ โอ้โหหนึ่งไม้เท้า Ace of Wands สิ่งใหม่ๆปรากฏการณ์ใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่บทบาทใหม่ๆหน้าที่ใหม่ๆอะไรก็แล้วแต่การเริ่มต้นสิ่งดีๆโชคดีบังเกิดแล้วคุณพฤษภ ใบนี้ทำนายได้หลายอย่างอย่างแรกเลยความตั้งใจของคุณเป็นผลยิ่งคุณลงทุนลงแรงลงความสามารถมากเท่าไหร่คุณยิ่งเจริญก้าวหน้าเท่านั้นและอีกคำทำนายเพิ่มเติมคือมีโชคลาภมีโชคดีโชคดีจากการทำงานหลายอย่างที่มันดูยากคนอื่นทำไม่ได้คนอื่นทำไม่ไหวแต่คุณทำได้อะไรแบบนี้คุณจะกลายเป็นตัวท็อปของวงการเป็นตัวท็อปของสังคมของคุณใครๆก็ไว้วางใจคุณใครๆก็เข้าหาคุณทีนี้พองานเยอะเงินก็เยอะตามนะครับดวงดีไม่ได้แปลว่านั่งเฉยๆแล้วมันจะดีขึ้นดวงดีคือทุกอย่างเข้าทางไปหมดทุกอย่างง่ายดายไปหมดทุกอย่างดูไม่มีอุปสรรคอุปสรรคคลี่คลายอะไรแบบนี้นี่คือคุณนิยามของคำว่าดวงดีนะครับช่วงเวลานี้คุณพฤษภคุณโชคดีมากดวงดีแล้วอย่าลืมขยันขันแข็งรักษาคุณงามความดีความอดทนของคุณไว้นะครับโชคดีแน่นอนขอให้มีความสุขความเจริญแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ